ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โซนเก๋ง SUV PPV นะคะ วันนี้มีรถน่าใช้ 1 คันมานำเสนอที่ Fortuner 2.4V ปี 2017 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลทุกคนนะคะ น้องเป็นรถสีน้ำตาล ใครแอบเห็นสีดำตอนแรก <laughs> เฉลยแล้วนะ น้องเป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน เป็นสีน้ำตาลที่แบบ เพราะว่าสวยมากนะคะ น้ำตาลเข้ม กระจังหน้าเท่ๆ 2.4V นะคะ เป็นรุ่นปี 2017 นั่นเองนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ชุดกระจังโครเมียมนะคะ ให้ความหล่อตัวรถมากๆเลยค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีปีใหม่นะคะ เป็นยางดันลอปนั่นเองค่ะ ด้านข้างกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกด้วยนะ เป็นไฟ LED ค่ะ สวยมากเวลาอยู่บนถนนเนาะ มือจับโครเมียมค่ะ นี่ตรงนี้มุมนี้เห็นชัดเลยนะ นี่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ รถไมล์น้อยด้วย สวยกริบเลยนะคะ เดี๋ยวดูคลิปนี้กันให้จบนะ อุ๊ย <laughs> ชนรถด้านหลังแล้วทุกคน โอเคนะคะ Fortuner 2.4V นะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะ มีคิ้วด้านหลังนะคะ เป็นคิ้วโครเมียมนะคะ พร้อม Fortuner นะคะ เป็น signature ของเขาแบบนี้เลย แตะปุ่มยางนะคะ ประตูท้ายเปิดไฟฟ้า นี่นะคะ เปิดขึ้นมา ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างเลยแหละนะคะ กว้างประมาณนึงนะ ถ้าคุณพับเบาะและแขวนขึ้นนะคะ เป็นสไตล์ของ Fortuner เขานะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะ เพื่อนๆอยู่ไกลดูซะหน่อย น็อตสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลจากโรงงานเลยนะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ สวยกริบๆเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับภายในนะคะ ให้ดูว่าช่องแอร์นะคะ มีทุกแถวเลยนะคะ เย็นทุกที่นั่งแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่านะคะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ จะได้เบาะโทนสีน้ำตาลคุมโทนกันนะคะ กับภายนอกนั่นเองนะคะ เบาะก็ฉ่ำๆสภาพดีแบบนี้อย่างที่เห็นเลยค่ะ นี่นะคะ เบาะแถวหลังสุด ช่องแอร์นะคะ ไฟกลางเก๋งทุกอย่างมารองรับพร้อมใช้งานแล้วนะคะ Power Outlet นะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค มาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ที่นั่งคนขับก็เบาะปรับได้นะคะ 8 ทิศทาง ได้ชุดเบาะสีสวยฉ่ำๆเลยนะคะ นี่ ปีกเบาะอยู่ในสภาพสวยดีๆอยู่เลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ Fortuner 2.4V ปี 2017 คันนี้นะคะคุมโทนสีน้ำตาลได้สวยมากๆ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้า ก็ประมาณนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะสำหรับตัว V ก็จะได้พวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนัง แล้วก็ตกแต่งลายไม้สวยๆทุกคนอยากให้เห็นของจริงจังเลยอะนี่อะพลอยพยายามให้เห็นชัดที่สุดนะคะ เป็นลายไม้สวยๆ มี Paddle Shift ให้ Cruise Control ใดๆ มีให้ครบนะคะ นี่ แล้วก็ยังมีในส่วนของรับสายวางสายได้นะคะ เอาล่ะมาดูกันต่อตรงนี้นะ ไมล์นะคะวิ่งไปแค่ 65874 เท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งไป 65,000 ทุกคน ตรงกลางนะคะได้คอนโซลนะคะดีไซน์ที่แบบสวยมากมีนาฬิกาตรงนี้ให้นะคะ ดูกันที่เมนูนะคะ ที่เมนูก็มี Navigator ใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้เลย แอร์ดิจิตอลค่ะ ช่องเสียบสาย USB AUX รองรับให้แล้วนะคะ ที่วางแก้วนะคะ คอนโซลตกแต่งลายไม้นะคะ สวยมากๆ Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้แล้วนะคะและคันนี้เป็น Fortuner 2.4V นะคะ รถปี 2017 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ออปชั่นตัว V เลยทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้คันนี้นะคะ วันนี้ราคาพิเศษให้เลยประหยัดไปหลายแสนนะคะ ที่ 899,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 14,999 บาทเท่านั้นค่ะ ใช้เงินออกรถเช่นเคยค่ะ 999 บาทจบทุกอย่าง เพื่อนๆอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ อย่ารอช้านะคะ แคปหน้าจอติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ยินดีช่วยออกรถนะ อย่าลืมบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นดีๆให้บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ